ธนบัตร100 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 ราคาประเมินของธนบัตรไม่ผ่านการใช้ราคาฉบับละ 130-200 บาท สำหรับวันนี้ก็จะมาส่องธนบัตรให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ ลักษณะของตัวเลขนะครับขอบซ้อนมีเงานะครับ ต่อมานะครับ อักษรข้อความรัฐบาลไทย ตัวอักษรนะครับขอบซ้อนนะครับ ด้านในตัวอักษรนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับอักษรข้อความ100 บาท ตัวอักษรนะครับขอบซ้อนนะครับ ต่อมานะครับมุมขวาด้านบนนะครับเป็นประคุดผ่านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร100 บาท ที่ระลึก พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ หมวด 9S นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 150 ถึง 200 บาทนะครับ ถ้าเป็นหมวดธรรมดานะครับราคาฉบับละ 130 ขึ้นไปนะครับ สำหรับธนบัตรฉบับนี้นะครับ มีความพิเศษนะครับเป็นหมวด 9S นะครับ ราคาประเมินนะครับ150 บาท ถึง 200 บาทนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับวันนี้ก็มาส่องธนบัตรให้ชมนะครับ ด้านหน้าธนบัตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ด้านหลังธนบัตร ตรงกลางนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มุมซ้ายด้านบนนะครับพระครุฑผ่านะครับ ต่อมานะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข100ไทยนะครับ ด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ วันนี้นะครับก็มาขยายให้ชมนะครับ ลวดลายนะครับมีความสวยงามนะครับ ตัวเลขนะครับขอบซ้อนนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น ตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นลวดลายประกอบธนบัตรนะครับ ต่อมานะครับมุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100อาราบิกนะครับ ด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นลายเส้นแนวเฉียงนะครับ ลักษณะของตัวเลขนะครับ ขอบซ้อนนะครับมีเงานะครับ สำหรับตรงนี้นะครับพระปฐมบรมราชโองการ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นะครับ ธนบัตร100 บาทที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ถ้าเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ ราคาตอนนี้นะครับเท่าหน้าธนบัตรนะครับ สามารถนำไปซื้อของได้ตามปกตินะครับ ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ มีความพิเศษนะครับหมวด 9S นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 150-200 บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างมาให้ชมนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ เป็นธนบัตรแบบกระดาษนะครับ ต่อมานะครับเป็นธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ เป็นธนบัตร 100 บาท พลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตร 100 บาทโพลิเมอร์ วันที่ออกใช้ธนบัตร 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นะครับ ธนบัตร 100 บาทโพลิเมอร์ ด้านหลังธนบัตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับธนบัตร 100 บาทที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ สีของธนบัตรนะครับก็จะคล้ายกับธนบัตร 1,000 บาทนะครับ คล้ายนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับ จุดสังเกตนะครับให้สังเกต นะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ เป็นตัวเลข 100 ไทยนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับมุมขวาด้านล่างนะครับ ตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับก็จะไม่สับสนกับธนบัตร 1,000 บาทนะครับ สีคล้ายกันนะครับ คล้ายกับธนบัตร 1,000 บาทแต่ไม่เหมือนกันนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยนะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100อาราบิกนะครับ สังเกตนะครับตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ถ้าสังเกตตัวเลขนะครับก็จะไม่สับสนนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นธนบัตร100 บาทนะครับ ถ้ามองผ่านๆนะครับ สีของธนบัตรนะครับก็จะคล้ายกับธนบัตร 1,000 บาทนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ